ปมมหากาพย์ของมนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับจากตัวเองจากภายนอกเวลาที่แฟนไม่เข้าใจเราเรารู้สึกยังไงไร้ค่าเหมือนเธอไม่รักฉันเพราะเราต้องการการยอมรับฉันอุตส่าห์ดูแลเธอนะช่วยเหลือเธอตอนนั้นตอนนี้นะแล้วทำไมเธอพูดกับฉันไม่ดีทีเมื่อก่อนยังพูดดีกว่านี้ดังนั้นเราต้องการการยอมรับเพราะมนุษย์ต้องการความสุขมากกว่าความทุกข์แต่บังเอิญว่ามนุษย์จำความทุกข์ได้แม่นกว่าความสุขเวลาที่มันทุกข์หรือว่าเธอเคยพูดไม่ดีกับฉันอะฉันจำแม่นเลยผ่านไปแล้ว2เดือนแล้วเธอทำอีกเราก็จะเชื่อมโยงกับอดีตวันนั้นกับวันนี้เราก็จะขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นยิ่งคบนานเท่าไหร่ยิ่งเกิดการแคร์กันน้อยลงเพราะเราจะเริ่มไม่ได้รับการยอมรับมากขึ้นตลกดีเนาะยิ่งคบนานทำไมมันเลิกกันเพราะว่าเวลาที่เราคบนานตอนแรกแรกรักเรายอมรับกันไงให้เกียรติแต่พอคบนานเข้าเราเริ่มทะเลาะกันมากขึ้นเห็นตัวจริงสมองมีนิ่งทันทีว่าเธอไม่ยอมรับฉันการยอมรับน้อยลงมันก็เลยเกิดการแคร์กันน้อยลงเพราะว่าฉันหมดศรัทธาแล้วเราจะหมดศรัทธาในความดีแล้วต่อให้ทำไปเธอก็ยังเห็นฉันแบบนั้นอยู่ดีแหละเธอเคยโกหกฉันวันนั้นเธอเคยพูดไม่ดีกับฉันวันนั้นเพราะอารมณ์วันนั้นเราไม่ได้แยกเป็นอารมณ์วันนั้นน่ะแล้ววันนั้นก็คือวันนั้นแต่เรามาดูเป็นพฤติกรรมว่าพฤติกรรมนั้นกับพฤติกรรมนี้เหมือนกันพอเราไม่ได้รับการยอมรับความทุกข์จะมากขึ้นการจดจำความทุกข์จะแม่นกว่าความสุขความสุขมันจะน้อยลงเราต้องการความสุขมากกว่าความทุกข์แต่ทีนี้เรารับแต่ความทุกข์แล้วเพราะตอนหลังเราจำแต่ความทุกข์แล้วไงพอเราจำแต่ความทุกข์ความทุกข์จะมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราจะเริ่มหนีหรือหันหน้าไปหาความสุขก็คือผู้หญิงคนใหม่การยอมรับคนใหม่เอาจริงๆมันคือสัจธรรมนะสัจธรรมของการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอารมณ์ความรู้สึกมันตั้งอยู่แล้วมันก็สลายหายไปได้เหมือนกันพอถึงจุดหนึ่งเราไม่ได้หลงรักเธอแล้วอะเราหมด passion แล้วอะลึกลงไปกว่าคำว่าหมด passion มันคือการที่ว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงการยอมรับแล้วเพราะเราหนีและเราเกลียดการไม่ได้รับการยอมรับพอเราไม่ได้รับการยอมรับเธอไม่รักฉันแล้วแหละฉันรู้สึกกับคนใหม่รู้สึกความสุขมันชัดกว่าว่ะรู้สึกนึกถึงเธอน้อยลงในหัวฉันมีเธอแวบเข้ามาน้อยลงเหลือเกินมีแต่คนใหม่ตลอดเวลาเลยนั่นคือการที่เราไปกับอารมณ์มนุษย์มันเป็นแบบนี้